ครับวันนี้เป็น Exclusive จริงๆนะครับวันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีนะครับที่วัดสุวรรณคูหา นะครับที่นี่มีสิ่งที่น่าติดตามและน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้ำอริยสัจสี่ นะครับ มีความเป็นมายังไงนั้นผมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจอยู่ในถ้ำนี้ ไปดูกันครับไปชมกัน
แม่เหยียบก่อน
तू ही तो सब कुछ है,
นี่เสียงอาการอะไรเนี่ย
อันนี้คืออาการหอบขั้นเริ่มต้นครับ
อุปกรณ์ในการเอ็กซ์ไซส์ได้ดีมากเลยทีเดียว
ใช่เลยผมรู้สึกดีมากเลยฮะ
แป๊บเดียวคุณแม่หอบเลยทีเดียว
7 วัน
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ใช่เลย
อยู่ไม่อยู่
พูดมาก
เอาตรงนี้แม่ต้องกระโดด
ด้วยอานุภาพแห่งบุญ
मेरी तो सारी ही धड़कनें तेरे
ครับมีขั้นบันไดอยู่
คุณอย่าพูดอย่างนี้สิ
ผมไม่เห็นไงผมถึงมั่ว ชาวคณะของเราชุดเดินป่า ขาวจ้ะ
ดูชุดนะ
จริงๆนะ พิธีกรของเราเป็นไงครับ บิน ต้นนั้นน่ะเหมาะกับมึงมากเลย ต้น
การหุงหาอาหารของ ชนเผ่าเอสตรูโปโฮโลเฮียน ให้พูดอีกทีพูดไม่ได้เว้ย ชนเผ่าอะไรนะ ชนเผ่าอะไรวะ
เอสโปโปรเฮียน
นะครับ อีกไกลไหมเนี่ย
แล้วทางนี้ไปทางถ้ำได้ไหมครับ ทางนี้ครับ ถ้ำอริยสัจอะครับ
วัดอริยสัจนี่คือเราเมื่อกี้ที่ผ่านนี่ไงฮะอ๋อได้ครับได้ครับ
อ๋อ
คนจะไปอริยสัจ
พอดีมาวัดอริยสัจสี่นะคะ กำลัง มาเฉยๆอยากมา พอมาถึง นี่ใบยะนาง
เย็นๆครับ
นี่คนสวยนะเนี่ย
สิ่งที่ท่านได้ยินนี้เนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่าเสียงนี้ไปอยู่ที่บ้านท่านของจะหาย
ทำไมครับ
หอบ
อ๋อ เหวี่ยงซะดีไหม
ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่ง ซึ่งคุณเคยบอกว่ารัก
นี่น่าไปทำอัลบั้มอะเนี่ย ขายแผ่นซีดีตรงตูดช้างอ่ะ
<laughs> สะท้อนแสงอะ
โอ้ย เหนื่อยนะคะ
ไวไวหมดตีไว
หมดตีนี่แปลว่าสาวสวยภาษาแขกใช่ไหม
หมูตียายแก
ใหญ่อ้วน
ยายอ้วนยายแก
ไอ้บินว่าแม่ บินต้องเกาะสองมือละไปไม่ได้
เราถึงแล้วนะครับ
พิปูชยามะ
กราบ
สาธุ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเรนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
กุกุสันทัง
กุกุสันทัง
โกนาคมนัง
โกมาคมนัง
กัสสปัง
กัสสปัง
โคตมัง
โคตมัง
อริยเมตไตยัง
อริยเมตตายัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิกุกุสันทัง
โกนาคมนัง
โกมาคมนัง
กัสสปัง
กัสสปัง
โคตมัง
โคตมัง
อริยเมตไตยัง
อริยเมตตายัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
กราบที่ตรงนี้คือเป็นพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ในภัทรกัปนี้เริ่มต้นตั้งแต่กุกุสันโธนะครับ
อ่ะอัดเลย
กุ กุสันโธ องค์นี้รอยพระบาทอันแรกอันนี้ครับ องค์นี้ด้านเท้าซ้ายนะครับแล้วเขาเรียกนิ้วโป้งอยู่ตรงนี้ครับ
อ่า
นะครับ นิ้วก้อยก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ องค์แรกนี่ใหญ่สุดในภัทรกัปนี้นะนี่ต้องเป็นล้านล้านปีนะครับต้องดูว่าสภาพเป็นอะไรองค์ที่สองที่เมื่อกี้บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
<coughs> โกนาคมโนหัวนิ้วโป้งอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
เล็กลงไปหน่อย เท้าซ้ายเหมือนกัน ส้นเท้าจะอยู่ที่เดียวกันครับรอยพระบาทส้นพระบาทจะอยู่ที่เดียวกันตรงโน้นนะครับ
อ๋อ คือส้นพระบาทอยู่ตรงนี้
ฮะเหมือนพระบาท400
ส้นพระบาทตรงระบินพอดี
ค่ะค่ะค่ะ
ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วองค์ที่สามเมื่อกี้เราบอกว่า <coughs> เท้าขวากัสสโปนี่ครับที่
ค่ะค่ะ
ท่านพูดถูกแล้วนี่หัวนิ้วโป้งอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาตรงนี้นี่ครับ
ค่ะ
เล็กลงไปหน่อย
อ๋อ
ที่ตรงแล้วส้นเท้า
อ่าอ่า
อันนี้องค์ปัจจุบันโคตโมเนี่ยฮะ 2,500 ปีก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ทีนี้จะชัดเจน
อ๋อ อ๋อ
ตอนแรกที่เจอครั้งแรกเนี่ยเราเห็นก็เฉพาะตรงนี้
ค่ะ
นะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยมีน้ำมนต์นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะ
ก็รักษาอะไรหายหมดตอนนี้เขาถ่าย เขามีคนเอา เขาจะต้องการถ่ายรูปไปให้ทางกรมศิลป์เพื่อจะสร้างครอบรอยพระบาท ในขั้นตอนนี้มีท่านผู้ใดสงสัยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครเป็นคนมาเจอครับท่าน
ใครมา
ถ้าจะพูดตรงนี้ต้องคือว่า <coughs> มันมีเหตุผลมามีอย่างนี้ครับขอย้อนนิดหนึ่งสั้นๆนะครับ เมื่อเสาร์ห้าคราวที่แล้วนะครับจำได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางวัดเรานี่ก็มีพิธีบวงสรวง เหรียญปู่โลกอุดร
อ่าค่ะ
นะฮะ ตรงนั้นพอเสร็จแล้วเจ้าพิธี เขาก็วันนั้นเขาก็เชิญปู่โลกอุดรมาเป็นประธาน
อ๋อ
แล้วเทวดาท่านอื่นพ่อศิวะอะไรเงี้ยมาทำไมนะก็มาร่วมพิธีอธิษฐานร่วมพิธีอธิษฐานจิตแล้วก็เสร็จแล้วในเจ้าพิธีเขาก็บอกว่าขอให้วัดเราเนี่ยเป็นแดนทิพย์แดนธรรมเพราะตอนนั้นไม่มีแผนที่จะสร้างอะไรเจดีย์มหาเจดีย์
อ่า อ่า อืม อ๋อ
พอหลังจากนั้น3 วันนะครับที่เราเชิญปู่โลกอุดรมาเป็นประธานในพิธี พระอาจารย์ก็บอกว่าขึ้นมาดูข้างบนหน่อยสิ ก็หากันมา3
ค่ะ
ปีแล้วรอยพระบาท ไม่เจอให้ไปหาหน่อยวันนั้นก็มีพระอยู่3
ค่ะ
องค์ ชี2ตาเถน เจ้าพิธีเป็นตาเถน
เห็น
องค์ ก็ไปก็ขึ้นไป ก่อนจะขึ้นมาเขาก็ขอพรจากปู่ฤาษีตรงนั้นนะทางก็
อ่า
ขึ้นไปทางนู้นนะนี่ ตาแก่คนนี้ <laughs> แก่ๆเนาะ
แขกคนนี้คือใคร คือคุณลุงเอง
<laughs>
คือคุณลุงอะครับ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ก็ขึ้นไปก็ตรงนั้นแต่เรามาเจอตรงนี้ มาเจอแต่แรกก็เราก็เห็นแล้วตรงนี้มันไม่ใช่พระบาทเดียวมันเป็นบาทคู่แต่เราไม่คิดว่ามันต้องมีสี่ แต่ส้นเท้าอยู่ตรงนี้